ว่าสาเหตุอันน่ะที่เลิกลากันนี่ญ้อนหยังเกาะ
ญ้อนเราบ่ บ่เข้าใจกันหั้นนะ
โอ้ ญ้อนว่าบ่เข้าใจกัน ก็คือว่าลูกผัวนี่คนบ้านใดลูกผัว
คนบ้านเดียวกันนี่แหละ
โอ้ คนบ้านเดียวกันเนาะ
โดย
เอากันได้โดนเติบแล้วบ่นี่
ก็อยู่นำกันได้สี่ปี
อยู่นำกันได้สี่ปี โอ้
โดย
คือว่าเอากันนี่แต่อายุน้องได้จักปีเอากัน
ก็ประมาณสิบห้าสิบหกนี่แหละ
โอ้ แต่อายุ เจ้าสบายดีเนาะผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะที่ให้การติดตามมื้อนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องบุญมา Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้สาวบุญมาก็มาหาสาวแม่ฮ้างเนาะลูกหนึ่งเนาะก็มาหาเพิ่นก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะก็ยังบ่ทันรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะก็เห็นหลายๆช่องเพิ่นถ่ายลงเนาะแต่ก็มาหาเพิ่นก็มาหาเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาพี้แหละเนาะ กันเข้าเขียวอยู่เนาะแถวไร่แถวจงไร่ทงนาเนาะ ซั้นแหละสาวบุญมาสิพาเข้าไปหาเพิ่นหรือว่าเข้าไปสอบถามเพิ่นเนาะว่าสาเหตุที่เพิ่นเลิกลากับสามีของเพิ่นนี่เป็นจั่งใดเนาะเลิกลาแท้หรือบ่เนาะซั้นแหละเราเข้าไปพร้อมๆกันเลยเนาะ เนาะมากับพ่อเพิ่นนั่งอยู่ ร่มไม้เนาะโดยสบายด
โดยสบายดีี
อ่า อันมาหาเพิ่นน้องก็เป็นเทื่อทำอิฐเนาะ โดย
<laughs>
อ่ะจักสิแม่นชื่ออ่าจักสิถูกหรือบ่เนาะก็ยังบ่ทันรู้จักชื่อเพิ่น ก็เว้าไปซื่อดอกเนาะโดยอ่ะชื่อแนวใดก็
ชื่อคำผิง
โอ้ชื่อคำผิงเนาะ อ่าอายุจักปีแล้ว
ซาว
โอ้อายุได้ยี่สิบปี อืม ก็คือว่าทางน้องนี่เป็นนานา ก็คือว่าทางน้องนี่ว่าเป็นนานาแม่ฮ้างบ่
แม่น
โอ้เป็นแม่ฮ้างเนาะ
โดย
อ่าคือว่าได้ลูกนี่จักคน
ได้ลูกคนหนึ่ง
ได้ลูกคนหนึ่ง
โดย
โอ้ก็มีลูกอยู่คนหนึ่งเนาะผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายโอ้
โดย
สมมุติว่าขอถามเนาะว่าสาเหตุอันน่ะที่เลิกลากันนี่ญ้อนหยังเกาะ
ญ้อนเราบ่ บ่เข้าใจกันหั้นนะ
โอ้ญ้อนว่าบ่เข้าใจกัน ก็คือว่าลูกผัวนี่คนบ้านใดลูกผัว
คนบ้านเดียวกันนี่แหละ
โอ้คนบ้านเดียวกันเนาะ
โดย
เอากันได้โดนเติบแล้วบ่นี่
ก็อยู่นำกันได้สี่ปี
อยู่นำกันได้สี่ปี โอ้คือว่าเอากันนี่แต่อายุน้องได้จักปีเอากัน
โดย ก็ประมาณสิบห้าสิบหกนี่แหละ
โอ้แต่อายุสิบสี่อ่า สิบห้าสิบหกปีพุ่นเนาะ
แม่น
โดยเอากันก็ได้ประมาณสี่ปีก็มีลูกอยู่ผู้หนึ่ง
โดย
โดยได้จักปีแล้วลูกนะ
ลูกสามปี
โอ้ลูกนี่ก็สามปีแล้วเนาะ
โดย
ก็คือว่าทั้งจากที่เอากันแล้วแหละลูกอันนั้นน้องในเมื่ออยู่ เฮือนนำอันน่ะปู่นำย่าบ่
แม่น
โอ้ก็คือว่าเพิ่นแต่งมาเฮือนเนาะ
โดย
โดยเป็นไผแบบว่าแต่งมาเฮือนเมื่อเฮือนปู่เฮือนย่า เมือเฮ็ดนาอยู่พู้นแหล้วบ่
แม่น
โอ้ ก็คือว่าปะกันนี่ก็ญ้อนความบ่เข้าใจกันเนาะ
โดย
โดย ปู่ย่าเด้เพิ่นบ่ได้ร้ายให้บ่ได้หยังบ่ปู่ย่ากะ
บ่ บ่เคยมีหยังผิด้ใจกัน
โอ มีแต่ผิดกันกับลูกกับผัวซื่อเนาะ
แม่น กับลูกกับผัวก็
โอ้
เออ เราก็บ่ได้ร้ายกัน แค่ว่าเราอยู่นำกันแล้วมันอยู่บ่ได้
โอ
ก็เลยต่างค้นต่างไป
เอาเป็นแนวใดคืออยู่บ่ได้
ก็แบบว่าเราอยากออกมาหาเงินใช้หนี้ช่วยพ่อช่วยแม่
โอ
แล้วก็
้
เขาก็ปล่อยเรามา เราก็มา
อืม ก็คือว่าอยู่อยู่ทางพู้นนี่เพิ่นบ่ให้ไปหาเงินหาคำบ่คือว่าแนวใด
ก็ให้ไป แต่ว่าแค่เราหา เราหาก็ต้องเข้าพู้นเข้าพี้แม่นบ่
โอ
แต่นี่เราอยาก้เข้าหาแบบเข้ามาใช้หนี้ทางนี้ก่อน แบบนี้
โอ้ คือว่าพ่อแม่นี่เป็นหนี้
แม่น
เป็นหนี้แนวใดอันนี้พ่อแม่นี่ยืมเงินบ่หรือว่าแนวใด
เป็นหนี้เป็นหนี้ยืมเงินมาปัวพยาธินี่แหละ
โอ้ ปัวพยาธิเนาะ
โดย
ไผอันเป็นพยาธิ
พ่อก็เป็นแม่ก็เป็นคือกัน
โอ้ ทั้งพ่อทั้งแม่นี่เป็นพยาธิเบิด
แม่น
แต่ว่าน้องก็เลยว่าตัดสินใจก็บอกลูกบอกผัว
แม่น
ว่าอยากมาหาเงินช่วยพ่อช่วยแม่ใช้หนี้
โดย
อ๋อ ก็คือทั้งพ่อทั้งแม่นี่ก็เพิ่นก็ให้เลิกให้ลากันบ่ซะกับอันน่ะสามีนี่
ก็พ่อกับแม่ก็บ่อยากให้เลิก แต่นี่มันเราได้คุยกันแล้ว เราก็เลย เออ เลิกกัน เพราะว่าเราอยากมีชีวิตเป็นส่วนตัวแหน่หั้นนะ
โอ้ โดยมีชีวิตจะเป็นส่วนตัวแน่เนาะก็ได้เว้ากันกับลูกกับผัว
แม่น โดย
เว้าง่ายๆก็คือว่าเราไปกันบ่รอดเนาะ
แม่น
โดย ก็คือว่าทั้งลูกทั้งผัวนี่มีพี่น้องหลายคนบ่เฮือนน่ะ
ก็มีสองคนกับเอื้อย
อืม
เอื้อยเลาคนหนึ่งแต่เลาพิการ
โอ้ มีเอื้อยผู้หนึ่งเนาะ
โดย
โดย เดี๋ยวนี้ลูกผัวนี่ก็ยังบ่ได้ไปหาเงินหาคำบ่
ก็เขาก็อยู่บ้านคือกัน
อืม อยู่บ้านคือกัน
แม่น
แต่ว่าลูกผัวนี่ก็เพิ่นก็อยากปะคือกันเนาะ
อยากปะ
โดย ย้านว่าลูกผัวนี่บ่อยากปะอยากหยังหั้นนะแต่น้องแบบเป็นคนขอเลิกขอหยังนี่บ่แม่นเนาะ
บ่ บ่ เราก็คุยกันแล้วก็เขาก็ว่า เออ เขาก็อยากเลิก เราก็อยากเลิกแบบนี้นะ
อืม
ก็เลยเลิกไปไผไปมัน
อันสมมุติว่าแบบเพิ่นอยากขอมาคืนดีกันนี่ก็สิคืนดีอยู่บ่นี่
ก็บ่ เพราะว่าเราตัดสินใจแล้ว
โอ้ ย้านว่าแบบบ่ได้ผิดบ่ได้ร้ายกันเนาะ เว้ากันซื่อๆบัดบางมื้อบัดคิดฮอดลูกคิดฮอดเมียแหน่เนาะ
<chuckles>
ก็เลยแบบว่าอยากมาขอคืนดีกับลูกกับเมียนี่นะ ลูกเมียนี่สิคืนดีอยู่บ่นี่สมมุติว่าน้องนี่
บ่เดะ เพราะว่าเราบ่อยากอยู่จุดจุดนั้นแล้ว อยากออกมาแล้ว
โอ้ แบบว่าเว้าง่ายๆก็คือว่าเลิกแหละเนาะ
แม่น
บ่อยากกลับไปอีก
แม่น
อืม แต่คือว่าทางน้องนี่ปะกันนี่ได้เสียค่าดอกค่าดองบ่หรือว่าแนวใด
บ่ เราต่างคนต่างไป
โอ้ ย้านว่าแบบเว้ากันได้แบบเพิ่น ให้เจ้าเสียค่าดองให้แบบนี้หั้นนะ
บ่ บ่มีไผได้เสียเดะ
โอ
ต่างคนต่าง้ไป เพราะว่าเราก็อยากปะ เพิ่นก็อยากปะ ก็เลยไปไผไปมัน
โอ้ ก็ได้เว้ากันหาเฒ่าหาแก่มา
แม่น
โอ้ หาเฒ่าหาแก่มานี่จีกใบน้ำตาลมาหยังเรียบร้อยเนาะ
แม่น เรียบร้อยเบิดแล้ว
โอ้ แต่ก็ได้หย่าขาดกันเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะ
โดย
โดย ย้านว่าย้านว่าแบบว่า แบบลูกผัวยังคิดฮอดคิดถึงอยู่หั้นนะ ก็เพิ่นก็บ่ได้มาจอบมาหยังลูกบ่
บ่ มีแต่ย่าเพิ่นมาเอาซื่อซื่อ
โอ้ แต่ว่าทางลูกน้องเดี๋ยวนี้นี่เมื่ออยู่นำย่า
แม่น เมือดิ้นนำ
โอ้ มาลิ้นนำ
โดย
ก็คือว่าลูกนี่อยู่นำน้องบ่คือว่าอยู่นำย่า
ที่บ่อนเพิ่นอยู่ก็คืออยู่นำเรา
โอ้ แบบปะกันแต่อยู่นำเจ้าเนาะ เจ้าแม่นบ่เป็นคนเลี้ยงลูก
แม่น แม่น
โอ้ แต่ว่าลูกผัวนี่แม่นบ่ได้ให้เนาะ
แม่น
โอ้ แต่ว่าเวลาแบบเพิ่นคิดฮอดหลานเพิ่น
เวลาเพิ่น
แล้วก็เพิ่นมาเอา
แม่นเวลาคิดฮอดก็มาเอาไปดิ้นนำได้
อืม ก็หนึ่งมาก็คือทางน้องอะนะคำผิงนี่ก็เคยเมื่ออยู่นำย่าเนาะ ก็คือเพิ่นก็สิติดย่าเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
โดย ก็คือสิว่าอยู่ทางนั้นก็ได้อยู่ทางนี้ก็ได้เนาะ คือทางลูกก็เนาะ เมื่อได้จักมื้อแล้วลูกเมื่อนี่
ก็เมือแต่มื้อวันพุธพู้น
โอ้ เมื่อแต่มื้อวันพุธพุ้น
แม่น
แต่ว่าทางทางน้องพิงนี่ก็สมมุติว่าเลิกลากับสามีแบบนี้นี่ก็ยังสิลมอยู่บ่กับคนอื่นนี่
ก็
สมมุติว่ามีแบบคนอื่นมาเนี่ยอยากลมอยากหยังนี่ก็สิลมอยู่บ่
ก็ลมได้
โอ้ก็ลมเนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นอยากเอานี่ก็ยังบ่ทันท่าพาตัดสินใจได้เนาะ
แม่น ก็ต้องคุยกันไปก่อน
หนึ่งมาก็หาก็หย่าร้างกันเนาะ
โดย
โดย ก็คือว่าสมมุติว่าลมเนาะ คนทางใดน้องสิลมเนาะ
ทางใดก็ได้ แค่ว่าเรา แล้วเราก็คุยเคลียร์กันเข้าไปเอง เพราะว่าเรา ขอแค่ว่าเราเข้าใจกันหั้นนะ
อ๋อ สมมุติว่าคือ เอฟ ซี เนาะของอันน่ะช่องสาวบุญมาเนาะก็มันสิมีทางฝั่งไทยแน่เนาะ แล้วก็ทางฝั่งลาวเราแน่ สมมุติว่าคนไทยเนาะเพิ่นอยากลมนำนี่ก็ลมได้อยู่บ่
ลมได้
โอ้ ลมได้อยู่เนาะ โดย ก็คือว่าลมนี่คนประมาณอายุจักปีน้องสิลมนี่นะ
ก็สิอยู่หม้องซาวห้าหาห้าสิบ
โอ้ ประมาณอยู่ยี่สิบห้าปีหาห้าสิบปีเนาะ
อืม
โดย คันว่ากายนั่นก็ลมได้อยู่แต่ว่าแบบเป็นอ้ายเป็นน้อง
โดย
โดย แต่ว่าประมาณอยู่ประมาณอยู่ยี่สิบห้าขึ้นไปเนาะ
โดย
ฮอดอายุห้าสิบปีเพิ่นว่าก็สามารถลมได้เนาะ บ่ว่าจะเป็นทางอ่าฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะ
โดย โดย
ที่ต้องการจะลมกับน้องคำผิงเนาะก็สามารถลมได้เพิ่นว่าน้องว่าเนาะก็คุยกันไปเบิ่งเนาะ
โดย
โดย บางทีนี่อาจจะอันแบบดีกว่าผู้เก่าหรือก็อันน่ะชั่วกว่าผู้เก่าเราก็ยังบ่รู้ตัวนี้เนาะ
<chuckles> แม่น <chuckles>
หนึ่งมากะบุญบุญวาสนาเฮาแน่เนาะ
โดย
คันว่าได้พบคนดีก็ดีไปเนาะ โดยถ้าว่าได้พบคนบ่ดีก็สุดแล้วแต่บุญวาสนาเฮา
โดย
โดยเฮาก็ปฏิเสธบ่ได้ตัวนี้เนาะ หนึ่งมากะเพิ่นกะยังบ่ทันได้เคยล้มเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าเปิดอ่าใจหาคนคุยนี่ได้จักมื้อแล้ว
ก็สิสองมื้อนี้เนี่ย
โอ้ได้สองมื้อนี่แล้ว
โดย
แต่มีแล้วบ่ผู้ว่าสิเป็นแบบว่าสิล้มแท้ๆแม่นหยังมีแล้วบ่
ก็ยังบ่มี ยังคุยถามกันไปเรื่อยเรื่อย
โอ้ก็ยังบ่มีเนาะว่าผู้ผู้นี้แหละก็ยังบ่มีเนาะแต่ว่าที่ว่ามีก็คือว่า
โดย
ล้มกันไปเนาะ
โดย
ก็ส่วนหลายนี่เพิ่นโทรมาล้มนี่คนทางใดโทรมาหาน้อง
ก็ส่วนหลายจะเป็นคนไทย
โอ้คนลาวเรานี่บ่มีบ่
ก็มีก็บ่หลายปานใด
โอ้ก็มีทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะ
โดย
โดยส่วนหลายนี่เพิ่นโทรมาทางเฟซบ่คือทางเบอร์
ก็สิโทรมาทางเฟซเป็นส่วนหลาย
โอ้ส่วนหลายโทรมาทางเฟซเนาะก็คือน้องนี่มีมีมีเฟซมีโทรศัพท์เรียบร้อยเนาะ
แม่น
โดย ก็คือว่าพ่อแม่นี่เฮ็ดเวียกนี่ อาชีพหยังพ่อแม่เจ้า
ก็เฮ็ดนาเรานี่แหละ
โอ้ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะคือทางน้องนี่ก็
แม่น
อาชีพก็เฮ็ดนาคือกัน
แม่น
โดย ก็คือว่าสมมุติว่าตกยามแล้งยามหยังมาได้มีบ่อาชีพเสริมนี่
อาชีพเสริมมันก็บ่มีแหละ
โอ้บ่มี
โดย
สมมุติว่ายามดำไร่ดำนานี่ก็คือสิรับจ้าง ดำไร่ดำนาแหละเนาะ
แม่น
โดยสมมุติว่ามันเบิดยามดำไร่ดำนานี่ไปเฮ็ดเวียกหยัง
ก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังแหละ อยู่ท่าฮอดยามเกี่ยวข้าว
โอ้หาเงินแบบใดซะหาเงินแบบใช้สอยในครอบในครัวนี่
ก็หาหั้นหานี่ขายไปเรื่อยเรื่อย
อืม หาหน่อไม้หน่อตอกไปซั้นแหละเนาะ
แม่น
โดยส่วนตกแล้งก็คือสิแหย่ไข่มดแดงเนาะ
โดย
<laughs> แหย่ไข่มดแดงเพิ่นว่าเนาะหาหน่อไม้เนาะไปขายแน่เนาะได้สิบพันสามพันเนาะ
โดย
เพราะว่าให้ลูกให้เต้าได้อันน่ะ ซื้อขนมเนาะ
โดย
โดยก็คือว่าลูกเพิ่นก็ได้จักปีแล้วก็
สาม
โอ้ได้สามปีแล้วเนาะ โดยก็คือสิย่าได้ติกินนมกะ
ก็กินนมกล่องเรานี่แหละ
โอ้หากินนมกล่องนมหยังไปซื่อเนาะ
แม่น
ผู้หญิงบ่คือผู้ชายลูกน่ะ
ผู้ชาย
โอ้ลูกผู้ชาย
โดย
โอ้ยก็คือสิลำบากแน่ๆเนาะ
โดย
เลี้ยงลูกผู้เดียวแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
เมื่อก่อนนี่ยังว่า มีลูกมีผัวเนาะ
โดย
โดยแต่ว่าลูกผัวนี่ก็เฮ็ดเวียกหยังซะเพิ่นเฮ็ดแต่ก่อน
แต่ก่อนอยู่นำกันเพิ่นก็ หา ขายไปแบบนี้แหละ
โอ้หาคือกันหน่อไม้หน่อตอกคือกันเนาะ
แม่น
อืม แต่ว่า คือทางอัน เพิ่นนี่ก็ยังบ่ทันได้ไปหาเฮ็ดงานเนาะคือลูกคือผัวกันเนาะ
แม่น
เพิ่นก็สิรอเกี่ยวข้าวแล้วพู้นแหละเนาะ
อืม
ก็คือทางน้องพิงนี่ก็อยากไปเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยอยู่บ่
ก็อยากไป
อืม
แต่บ่มีเงินเฮ็ดบัตร
โอ้แต่ก็อยากไปอยู่เนาะแต่ก็ว่าคือว่าจุดประสงค์ของน้องก็คือว่าอยากมาหาเงิน
โดย แม่น
เพื่อจะอันน่ะช่วยพ่อช่วยแม่ใช้หนี้เนาะ
โดย
ก็คืออยากไปอยู่เพิ่นว่าแต่ก็ว่ายังบ่ทันมีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เนาะ
โดย
แพงแท้บ่เฮ็ดบัตรไปหาเงินกะ
เฮ็ดบัตรก็มีแต่บัตรอยู่สามพันห้า
โอ้เฮ็ดบัตรสปอร์ตได้
โดย
โอ้ยสามพันห้าเนาะ
โดย
โอ้ยก็คือว่าท่านได้เฮ็ดแม่นบ่
ยัง
อืมก็คือว่าสิแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพู้นแหล้วเนาะคันสิได้ไปกันเนาะ
แม่น <chuckles>
โอ้ยมื้อนี้พ่อแม่ไปไสมื้อนี้คือบ่ได้นำมื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นพาพ่อไปหาหมอ
โอ้พาพ่อไปหาหมอ
โดย
โดยก็คือว่าอันน่ะเพิ่นเป็นหยังก็พ่อนี่นะ
เมื่อก่อนเลาแบบถูกเขาเล่นของใส่
โอ้แบบถือของถือหยังเนาะ
โดย
ก็ยังไปเป่าบ่หรือว่าหมอหมอแบบใดหมอเป่าบ่คือหมอไปหมอโอ้หมอเป่า
หมอเป่า โดย
เออหมอเป่าเลยตั้งค่ายเพิ่นบ่หรือว่าแนวใด
ตอนนี้ก็ปลดไข้เพิ่นแล้ว
แต่ว่าเที่ยวไปเป่าอยู่
แม่น
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็ไข้ขึ้นแล้วเนาะ
โดย
โดยแต่ก็คือทางครอบครัวของน้องก็ยังลำบากแน่เนาะ
โดย
หนึ่งมาก็พ่อแม่ก็เป็นหนี้เป็นสินเพิ่นว่าเนาะคือน้องพิงก็เนาะก็คันสิไปหาเงินก็คือสิแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพู้นแหล้วเนาะ
โดย แม่น
ก็สิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำช่วยพ่อช่วยแม่มันแล้วพู้นแหละหนึ่งมาก็พ่อแม่เพิ่นก็บ่ค่อยสบายเนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็ต้องเฮ็ดเวียกช่วยพ่อช่วยแม่เพิ่นเพิ่นว่าเนาะก็คือว่าทางน้องนี่ก็ยังบ่เคยไปหาเฮ็ดงานจักเทื่อบ่หรือว่าแต่ก่อนก็ไปอยู่บ่
แต่ก่อนก็ไปนำพ่อแม่
โอ้แต่ก่อนก็เคยไปแล้วไทยนี่เนาะ
แม่น
แต่ก็ว่าไปเฮ็ดกับพ่อกับแม่
โดย
โอ้ไปเฮ็ดงานหยังหั้นน่ะไปตะกี้น่ะ
ไปเฮ็ดงานสวน
โอ้ไปเฮ็ดงานสวนนี่เนาะ
โดย
โดยไปนี่ตอนนั้นนี่ตอนนั้นนี่ยังบ่ทันได้สร้างครอบครัวบ่ตอนไปตะกี้
ยัง ยังบ่ทันได้สร้าง
อืมยังบ่ทันได้สร้างก็หากะสร้างเนาะ
โดย
เอามาเอากันมาแต่กรุงเทพพู้นบ่
ก็แม่น เอามาแต่กรุงเทพ
โอ้คือลูกคือผัวก็ไปเฮ็ดงานอยู่ทางอาณาฝั่งไทยคือกัน
โดย
ได้ไปพ้อกันอยู่อาณาอยู่ในกรุงเทพพู้น
โดย
โอ้แล้วก็เลยเอาเอากันมาแต่พู้นเนาะ
โดย
โดย ก็คืออันน่ะทางครอบครัวของเพิ่นก็ไปกรุงเทพคือกันบ่อันผัวก็
แม่น แต่กี้เพิ่นก็เคยไปคือกัน
โอ้แต่ว่าเพิ่นก็เคยไปคือกันไปเฮ็ดงานนี่ไปเฮ็ดงานสวนบ่
แม่น เฮ็ดสวนนำกันหั้นแหละ
โอ้อยู่บ่อนเดียวกันแล้วก็เลยว่าเห็นกันเนาะ
โดย
เห็นกันก็เลยกันพากันเอามาแต่กรุงเทพพุ้น
โดย
อ๋อแต่คือก็ทางน้องนี่ก็ยืนยันว่าสิบ่กลับไปหาอีกเนาะแม่นบ่
แม่น
ยันว่าบ่บัดคิดฮอดผัวมีอยู่บ่บัดคิดฮอดผัวก็
ตั้งแต่ออกมาก็บ่เคยเห็น <laughs>
ยันว่าเนาะยันว่าคิดฮอดแบบว่าคิดถึงหั้นนะแบบว่าลูกผัวเคยอยู่เคยหยังนำกันหั้นบ่เคยคิดฮอดเนาะ
อืม
ก็ถือว่าตัดขาดกันเรียบร้อยเว้ากันถือกันแม่นบ่
โดย
โอ้ยคือลูกผัวเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะ
บ่
ยันว่าเพิ่นเพิ่นมาเยี่ยมมายามลูกเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะ
บ่ เพิ่นให้แม่เพิ่นมาเอา
โอ้ส่วนหลายก็มีแต่แม่มาหา
โดย
อืมอ่ะทางเอื้อยก็สิบ่รบกวนน้องเนาะโดยหนึ่งมาเพิ่นก็อยู่นากับไผมื้อนี้
อยู่นากับน้อง
โอ้อยู่นากับน้องชาย
โดย
โดยก็สิบ่รบกวนทางน้องพิงเนาะโดยให้เพิ่นไปหากินข้าวได้กินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
ยัง <laughs> โดย
ยังบ่ทันกิน โดยเนาะมีแต่โชคดีเนาะให้พบให้พ้อกับคนที่ฮักจริงเนาะ
โดย
โดยถ้าว่าใครสนใจก็ทักมาหาทางสาวบุญมาก็ได้เนาะเพราะว่าจะได้ขอเฟซน้องเพิ่นไว้เนาะโดยถ้าว่าเฮาแจกไปผัดยันคนมีลูกมีเมียโทรมาหาเพิ่นแน่เนาะ
แม่น
โดยโดยสบายดีเนาะ
สบายดี
โดยเนาะผ่านไปนั่นก็แม่นการโอ้ลมกับน้องผิงเนาะน้องคำผิงเพิ่นก็ได้เลิกลากับสามีเพิ่นไปเตรียมห้อยแล้วเนาะเว้าง่ายๆเพิ่นก็เป็นโสดนั่นแหละเนาะโดยเพิ่นสาเหตุที่เพิ่นเลิกลาก็ญ้อนว่าความบ่เข้าใจกับสามีเพิ่นว่าเนาะหนึ่งมาก็เพิ่นก็อยากหาเงินหาคำช่วยพ่อช่วยแม่เพิ่นว่าเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นนี่ก็อ่าเป็นหนี้เป็นสินเพิ่นว่าเนาะโดยถ้าหากว่าใครสนใจก็ติดต่อมาหาทางช่องสาวบุญมาก็ได้เนาะโดยมาฮอดนี้สาวบุญมาก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ขออวยพรให้ผู้เบิ่งผู้ชมหรือว่าทาง เอฟ ซี เก่าหรือว่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะช่องสาวบุญมาเนาะถ้าหากว่าสาวบุญมาหากใส่คำถามเนาะในการสัมภาษณ์หรือว่าในการสอบถามน้องหากบ่ถูกบ่ต้องเนาะก็ขอโทษขออภัยมายังผู้เบิ่งผู้ชมเนาะโดยมานี่ก็บ่มีหยังหลายก็ขออวยพรให้ผู้เบิ่งผู้ชมจงมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะแล้วก็ขอขอบมกขอบใจเนาะที่เป็นกำลังใจให้สาวบุญมาเนาะในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะและสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ